เอาเลยนะครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ ยังอยู่กับ Dealer Life 2นะครับ ใน part ที่ 3 กันแล้วนะฮะ มากันต่อเนื่องเลยนะฮะ อ่ะก็พยายามที่จะทำเป็นเกม casual คือเกมนี้เป็นเกม casual เพราะงั้นเนี่ยผมจะอัดคลิปประมาณ 10 นาทีนะ ถ้าใครอยากดูนานกว่านั้นเนี่ยสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะฮะ อ่ะอาจจะ ยืดระยะเวลาของคลิปขึ้นนะฮะอ่ะมาลองดูกัน ตอนนี้เรา ต้องทำธุรกิจของเราไปก่อนนะครับ อันนี้อะไรเนี่ย เครื่องทำเคบับ เคบับนี่มันคุ้นๆนะ มันเป็นของกินอะนะฮะ อุ้ยเขา เอาไปเลย เอาไปเลย 430 สวยครับ เฮ้ย ประมูลโกดัง เอ้า เราต้องโด่งดังถึงระดับผู้กำลังฝึกฝนวะ เราอัปเกรดได้ป่าวะ เราอยากได้ นิสัยของเอาอันนี้ก่อนปึ๊บ โอ้ย อัพระดับต่อไป 20,000 นะครับ นี่ไง ได้ปลดล็อกแล้วนะฮะ นี่ไง ทรัพย์สินที่บ้านของฉันกับประมูลโกดังเก็บของนะฮะ เอาว่ะ เราประมูลได้แล้ว เราไปลองประมูลโกดังกันดีกว่านะครับ จัดไป ยินดีต้อนรับทุกท่านที่เข้าสู่งานประมูลเรามีโกดังเก็บของที่น่าสนใจสำหรับการประมูลในวันนี้เปิดประตูเพื่อดูเข้าข้างในเลย จัดไป ราคาเริ่มต้น 22,000 ใครคนแรกที่จะเป็นเสนอ ผมเอง โอ้ย เอาเฮ้ย มันมีอะไรมั่งวะเนี่ย โคมไฟเก่า เอ้า เปิดร้านแล้วฮะ อันนี้อะไรครับทีมงานโทรทัศน์ต้องการทำสารคดีเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตประหลาดที่อาศัยอยู่ใต้พรมของเรา เดี๋ยวพรมเรามี <laughs> สิ่งชีวิตประหลาดด้วยเหรอ พวกเขาให้ค่าจ้างอย่างงาม แต่อาจจะเป็นการประชาสัมพันธ์ที่ไม่ดีนะครับ อ๋อ ก็ไม่เอาครับ ไม่สนใจฮะ <laughs> โอเค อันนี้เป็น อ๋อ เขาจะซื้อเครื่องทำเคบับ เฮ้ย เรา มันประมาณ 1,300 นะครับ เดี๋ยวเฮ้ยนี่เราดูได้แล้ว อันนี้คืออะไร ลูกค้าที่โลภไม่ยอมรับข้อเสนอใดๆ ที่ไม่ตรงตามราคาที่คิดไว้นะครับ อย่างนั้นเหรอ อันนี้คืออะไร ลูกค้าใจร้อนไม่ยอมเสียเวลาให้คุณต่อรองนะครับ อ๋อ งั้นเหรอ อย่างนั้นเหรอ นะฮะ 1,300 <laughs> ไม่เอาไม่เอาไปเลยนะฮะ อันนี้คือโอ้มีตกแต่งรุ่นเก่านะครับ จัดไป เหมือนเราเป็นร้านขายของเก่าอ่ะ เท่าไหร่ดีครับ เราไม่รู้ราคาด้วยฮะ เดี๋ยวนะ เราไม่รู้ราคางั้นก็ 100ก่อนแล้วกัน <laughs> ร้อยโอ้ 3,600เหรอ 3,600เอา 2,500 โอเค 2,500 ไปก่อน โชคดีนะวันนี้เฉยเลยนะฮะ เนี่ยมี stat บอกเอ้ยคนนี้เขาไม่โลภนะฮะแล้วก็คนนี้เขา รู้เลย ไม่ค่อยรู้รายละเอียดเรื่อง item ที่เขามาขายนะครับ โอเคจัดไป มาดูกันฮะ อ๋อ เขาจะซื้อขวานมันไม่ใช่ขวานอ่ะมันคือมอไซค์อ่ะมันคือมอไซค์ครับจัดมา 20,000 20,000 <laughs> ขาดตัว พูดจริงปะเนี่ย 10,000นะฮะ13,000แล้วกันนะ ไม่เป็นไรเอาไปแล้วนะฮะ อันนี้ผมก็ไม่รู้ราคาละนะครับ โอ้ 21,000เลยเหรออันนี้ที่ประมูลมาได้แน่เลย 5,000ฮะ 25,000 25,000แล้วกันนะ 22,000เหรอ 24,000อ่ะ 23,000แล้ว 23,000โอ้เขาต่อรองราคาเก่งกว่าพ่อค้าอีกนะครับไอเปิดประมูล item อีกแล้วนะครับ เราจะเอา อะไรไปประมูลดี เอานี้ละกันครับไป เปิดประมูลนะฮะเอาละนะฮะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานประมูลเรามี item ชิ้นพิเศษในการประมูล ราคาครั้งนี้ราคา 11,000 นะฮะ จัดไป เฮ้ยมีคนประมูล 12,000 13,000 ก็มี 14,000 ก็มีอีกแค่ เอาว่ะเงินกำลังไหลเงินกำลังไหลครับ โอ้ไหลไปเรื่อยๆเลย เฮ้ยได้ 30,000 มั้ยเนี่ย เฮ้ยเอาว่ะ 30,000 เปล่าครับ 25,000 ฮะ โอ้ใช้ได้ โอ้โอเคเลยนะครับ มา เปิดร้านกันต่อนะฮะเดี๋ยวใน part หน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะขยายร้านนะฮะให้จ้าง ลูกมือได้3คนนะครับจ้างพนักงานแหละ เรามาดู stat กันนะครับ อันนี้คือเขาไม่ใจร้อนเลยใช่ไหมที่กากบาทเนี่ยแล้วก็เขาไม่โลภนะฮะเขาโลภกลางๆอ่ะมาดูดีกว่า ลูกค้ามีคนเดียวใช่ไหม ประมาณ 12,000 นะครับ เราจะ กดสักเหลือ 7,000 7,500 7,500 จัดไป 7,500 ได้มานะฮะ มาวันต่อมาครับ อ๋อ อยากได้ เคบับเหรอ เคบับมัน หลักร้อยอ่ะ โอ้เขาซื้อ820เหรอ 1,100แล้วนะ 1,400 เท่าทุนเท่าทุน เอาไม่รับเฉย อะไรกันครับเนี่ย อ๋ออันนี้เราไม่รู้นะฮะ แต่คือเขามีความรอบรู้เรื่องไอเทมที่เราจะซื้อที่เขาจะซื้อนะฮะมาดูกัน ขายราคาเท่าไหร่ แม้มีการ 12,000ลุง เอ้า ลุงซื้อ โอ้ ขอบคุณนะฮะ ขอบคุณที่ ใช้บริการนะครับ อันนี้ 15,000นะจ๊ะ เขียนปะ <laughs> เอาไอเล่มที่ ไอเล่มเมื่อกี้ปะเนี่ย อ๋อ ไม่ใช่ ตำราปก อ๋อ หนังสือคล้ายๆกันนะครับ 1,000แล้วกันนะ คนกันเอง คนกันเอง คำตอบสุดท้ายนะฮะ แต่มูลค่ามัน 1,700 ก็ยอมรับเลยนะฮะ ไม่มีปัญหา โอ้ เรามาถึงประมูลไอเทมกันอีกแล้วนะฮะ 4 รายการครับ โอ้ย มีระดับตำนานของระดับตำนานนะครับ เอาละยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ประมูลเริ่มต้นที่ 28,000 ผมเอง ผมซื้อ อย่าประมูลแข่งสิวะ ได้ เอ้ย 38,000 นะเนี่ย อ่ะ 48,000 ครับ เราต้องได้แล้วป่ะ แม่ง โอ้โห ราคามันเท่าไหร่วะเนี่ย <laughs> อยากรู้เหมือนกันนะเนี่ย อันนี้ราคา 3,500 หรอ ผมเอาอีก 4,000 ใครประมูลแข่งวะ อย่าให้รู้นะ 5,000 5,000 ขาดตัว อย่าประมูลแย่ง โอ้ 6,000 คนกันเอง คนกันเอง โอ้เราไม่รู้ของมูลค่าของที่ประมูลด้วยฮะ โอ้อันนี้ 47,000 น่าจะยากนะเนี่ย <laughs> วิดีโอเกม World of Place Peace Pet อะไรเนี่ย Peace ครับ World of Warcraft แท้ๆ เอา 21,000 ทีเดียวปะโอ้ ไม่ทีเดียวว่ะ ไม่มีตังค์แล้วปัดโถเอ้ย นะ อันนี้เป็นของเล่นยุคกลางราคา 5,500 นะครับ เชี่ยเอามาประมูลเริ่มต้น 2,800 นะฮะ 5,100 โอ้ 5,600 เราเสียเปรียบแล้ว ไม่เอา อ่ะ จบนะฮะ เฮ้ย เราได้ของระดับ Legendary มา 1 ชิ้นนะครับ อันไหนวะ อ้าวไม่ใช่ระดับ Legendary เหรอนี่อันนี้นะครับ ไหนเราดูราคามันก่อน จ้างนี่ไง มันจะมีซ่อมแล้วก็ ปลอมแปลงอันนี้อะไรเนี่ย อ๋ออันนี้ลบนะฮะ แล้วก็ล็อกโอเคเหมือน อ่ะใช้เวลา4วัน 2,900 นะฮะอันนี้เป็น option ของ พนักงานนี่พนักงานคนนี้นะครับพนักงานผู้เชี่ยวชาญนะฮะเขาจะดูราคาหน้างานให้เราแล้วก็ใช้เวลาตรวจสอบให้ด้วยนะฮะ ยิ่งดาวเยอะเวลาการตรวจสอบยิ่งน้อยลงนะครับ อันนี้320โอ้ อ่ะไม่อยากต่อเยอะนะฮะของมันหลักร้อย อันนี้ สร้อย เป็นสร้อยคอ สร้อยคออันนี้ขายราคา มันเท่าไหร่วะ ลองกดไปเว่อร์ๆเลยนะครับ 44,000เชี่ยราคา 8,000 เองเหรอ เราน่าจะได้สัก 9,000 นะครับ ทำไมไม่พิมพ์มาวะพิมพ์มาน่าจะเร็วกว่านั้นนะ โอเค 9,000 โอเคสวยฮะ ซื้ออะไรเนี่ย แจกัน โอ้เขาซื้อ 1,600 ฮะ ซื้อ 1,800 แล้วกัน <laughs> โถ่เอ้ย อ่ะมาดูกันต่อนะครับ เอ๊ะตอนนี้กี่นาทีแล้วอ่ะโอเคเดี๋ยวขอตัด part ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน part หน้านะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ